Lost on the freeway. This must be L A. Tired and lonely, with no real place to stay.
ไมค์อะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวอยู่กับไมโครโฟนจาก Earthworks อีกนะครับผม วันนี้ออกหลายตัวเลยนะครับผมเป็นไมค์ประเภทไมค์กลองนะครับนี่เริ่มตัวแรกที่ ดี เอ็ม ยี่สิบ นะครับเป็นไมค์ประเภทไมค์ snare นะครับออก สอง ชุดนะครับไมค์ snare ดี เอ็ม ยี่สิบ นะครับแล้วก็มีไมค์กระเดื่องนะครับ kick drum เอส อาร์ ยี่สิบ แอล เอส นะครับ เอส อาร์ ยี่สิบ แอล เอส อีก สอง ตัวนะครับ body เป็นสแตนเลสอย่างนี้เลยนะครับนี่ถือว่าเป็นไมค์ระดับ top ๆของโลกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสินค้ากันก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวเลยครับ เชิญเลยครับพี่อาร์ม
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆลองไปทีละตัวนะครับว่าใช้ได้ทุกตัวนะครับ นี่คือ เอส อาร์ ยี่สิบ แอล เอส นะครับเป็นไมค์กระเดื่อง พอใส่แล้วโหเสียงเปลี่ยนทันทีนะครับ นี่คือไมค์กระเดื่องที่อันดับต้นๆของโลก
เช็ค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 ทดสอบ
ตัวที่สอง
ทดสอบเช็คทดสอบทดสอบ
ครับใช้ได้นะครับสองตัว เอส อาร์ ยี่สิบ แอล เอส นะครับไมค์กระเดื่องจาก Earthworks นะครับนี่เรามาลอง ดี เอ็ม ยี่สิบ กันนะครับ เป็นไมค์ snare นะครับอีก สอง ตัวนะครับ นี่ในชุด body มาให้อย่างนี้เลยครับ มีขาจับเลยเรียบร้อยอุปกรณ์ครบนะครับ สมบูรณ์แบบทีเดียว เดี๋ยวลองสินค้าดูนะครับว่าใช้ได้ไหม
เช็ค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 ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คทดสอบ
โอเคได้ครับ มันเป็นคอนเดนเซอร์นะครับ ต้องใช้ phantom ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่สองครับ ดี เอ็ม ยี่สิบ ตัวที่สองครับนี่ครับ
เช็ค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 ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คทดสอบทดสอบ
ใช้งานได้ครับ ขอบคุณพี่อาร์มครับ นี่ลองครบแล้วนะครับ ทั้ง ดี เอ็ม ยี่สิบ สองตัว แล้วก็ เอส อาร์ ยี่สิบ แอล เอส อีก สอง ตัว จากร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์นะครับ สนใจมาอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ Earthworks ไมค์กลองระดับต้นๆของโลกเรามีจำหน่ายนะครับแทบทุกแบบของ Earthworks นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามานะครับ Earthworks นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ